ความริษยาไม่เคยยกระดับจิตใจใครให้สูง มีแต่ดึงลงฉุดรั้งให้ต่ำตม กลายเป็นคนชอบแข่งช่างเปรียบ แต่ยอมรับความจริงไม่ได้ หมั่นไส้ทุกคนที่ดีกว่าเด่นกว่า จ้องแต่จะทำลายจนลืมรักตัวเอง ความโกรธไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาแต่กลับสร้างปัญหาให้ใหญ่และยากกว่าเดิม อารมณ์ขุ่นมัวทำให้ตาบอดใจบอด ตัดสินใจพลาดเลือกทางผิด ความเกรี้ยวกราดขาดสติทำให้ทุกอย่างเลวร้ายกว่าที่เป็น ความอาฆาตไม่เคยทำให้ใครหลุดจากอดีต มีแต่ยิ่งผูกปมให้แน่นขึ้น มีชีวิตอยู่กับความทรมาน คิดแต่จะแก้แค้นทำลาย จนกลายเป็นไฟเผาไหม้ตัวเอง เป็นธรรมดาที่บางครั้งเราก็ควบคุมอารมณ์ ความคิด ความรู้สึกตัวเองไม่ได้ ปล่อยให้มันฉุดรั้งชีวิตให้ต่ำลงแบบไม่รู้ตัว ลองปัดกวาดอารมณ์ขยะล้างสมอง เปลี่ยนมุมมอง ฝึกควบคุมอารมณ์ เปลี่ยนนิสัย แก้ไขทัศนคติที่มีต่อตัวเองและคนรอบข้าง โฟกัสแค่เรื่องที่ทำให้ใจสุข ไม่เปรียบเทียบ ไม่ริษยา ไม่โกรธ เกลียดง่าย ไม่พยาบาท และรู้จักอภัย ถ้าคิดว่าโคตรยาก ไม่ลองฝึก ไม่ลองเปลี่ยน ก็แบกขยะต่อไป เพราะนี่คือวิธีดับทุกข์ของคนที่มีความสุข เลือกทำ